ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ จิตวิญญาณนำทางคุณต้องการบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ มาดูกันนะคะว่า Spirit Guide หรือจิตวิญญาณนำทางเนี่ย หรือบางคนจะเรียก Higher Self ก็ได้ หรือเทวดาประจำตัวใดๆก็ได้นะ ถ้าอยากที่จะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะ ในการอ่านพลังงาน ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนจากไพ่สำรับนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณกันก่อน ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ แม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณ ราชินีถือถ้วยแล้วก็เด็กถือเหรียญ ราชินีถือถ้วยกับเด็กถือเหรียญ ตอนนี้วางแผน วางแผนการใช้ชีวิต วางแผนการเก็บเงิน วางแผนสร้างความมั่นคง รู้สึกดีมากเลย แค่แผนการที่วางไว้มันก็ฟินและอะไรประมาณเนี้ย สักสามใบ The Hermit ราชินีถือถ้วย แล้วก็ราชาถือดาบ โอเค พลังงานดีมาก พลังงานของคนเก่ง พลังงานของคนที่เข้าใจโลก พลังงานของคนที่มีความรู้สึกว่า what the Hierophant <laughs> แม่หมอตกใจอะไรเนี่ย คือตกใจคือ The Hermit แล้วก็ The Hierophant อ่ะ ก็คือว่าไม่ธรรมดาไง ก็คือว่าตัวคุณอ่ะ เหมือนกับเป็นคนที่มีความรู้มากๆอ่ะ เป็นคนที่ชอบในเรื่องจิตวิญญาณด้วย เรื่องศาสนา เรื่องการพัฒนาตัวเอง และนี่แหละจุดนี้แหละมันจุดที่เติบโตของคุณในระยะหนึ่งแล้ว คุณเลยเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมากขึ้น แล้วก็ดังนั้นมันทำให้คุณได้ชัดเจนกับตัวเองได้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะวางแผนทำอะไรก็เป็นแผนที่ที่ไม่ได้มีความกังวลอะไรอ่ะ จะทำสิ่งใดก็เข้าใจ เข้าใจสถานการณ์ รู้เหตุรู้ปัจจัย เป็นคนที่มีมีจิตใจที่ดี เป็นคนที่มีความเข้าใจโลก เข้าใจธรรม เออ เข้าใจธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นคนใจบุญด้วย ที่แม่หมอเห็นนะ คุณใจบุญด้วย ไม่ว่าจะทำบุญ ไม่ว่าจะเอ่อให้อภัยทานนี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่คุณคิดว่าก็คือบุญ ทำจิตใจให้ดี แผ่เมตตาบ่อย ส่งความรู้สึกดีๆให้สรรพสัตว์บ่อยๆเนี่ยเขาเรียกคนใจบุญ เรามาดูว่าจิตวิญญาณนำทางของคุณ ท่านอยากที่จะบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้คะ พลังงานของคุณดีมาก โดยส่วนใหญ่แล้ว ตัวตนของคุณเป็นคนใจบุญ เป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตา เด็กถือดาบ เด็กถือดาบ The Empress หนึ่งเหรียญ แล้วก็หนึ่งดาบ เริ่มต้นทำอะไรได้มีโอกาสเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ตัวเองรักแหละ The Lover เห็นไหม เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองรักอ่ะ แต่ยังมีความสงสัยอยู่ในสิ่งนี้นิดๆนะ ยังมีความสงสัยอยู่ในสิ่งนี้นิดๆแหละว่าเออเราจะทำมันได้ดีหรือเปล่า เพราะเป็นการมันเหมือนมีโอกาสเข้ามาที่จะได้เริ่มทำอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้น อาจจะเป็นงานงานลองงานอดิเรกหรือเป็นงานชิ้นใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือใดๆก็ได้แต่คุณรู้สึกดีกับมันมากๆอ่ะ คุณรู้สึกแบบ ฉันทำสิ่งนี้แล้วฉันปลาบปลื้มใจจังเลยอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ ที่เบาสบายที่ มันเหมือนเติมพลังงานความสวยงามให้กับจิตใจของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าจะทำได้ดีแค่ไหนหรือเปล่านะ เพราะว่า เพิ่งเริ่มที่จะคิดทำเพิ่งเริ่มที่จะคิดทำก็ตื่นเต้นแล้วประมาณนี้ ตื่นเต้น ปนเอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกกังวลนิดๆอ่ากังวลนิดๆยังไม่แน่ใจเล็กน้อยว่าฉันจะทำมันได้ดีไหมจะเหมือนคนอื่นไหมอะไรประมาณนี้นะ แต่จิตวิญญาณนำทางของคุณท่านบอกว่า มันคือสิ่งที่คุณชอบ มันคือสิ่งที่คุณรักอ่ะ มีอะไรจะเสียอีกหรือเปล่าไม่มี ท่านบอกไม่มีอะไรจะเสียแล้วเมื่อเมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก เมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการมันมีแต่ได้กับได้ อันดับแรกที่ท่านบอกว่าได้คือหนึ่งคุณได้ทำ ใครสักคนคนอื่นๆอีกหลายๆคน มีใครบ้างที่คิดจะทำอะไรแล้วได้ลงมือทำในเรื่องนั้น ไม่ใช่ทุกคนนะ ท่านบอกไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดทำอะไรแล้วได้ลงมือทำ มีแรงบันดาลใจบางอย่างเกิดขึ้น ขึ้นมาในชีวิตเนี่ย แล้วคิด อะไรศึกษาคิดค้น แล้วได้ลงมือทำเนี่ยน้อย <laughs> น้อยคนบางคนล้มเลิก มีความคิดขึ้นมามีแรงบันดาลใจขึ้นมาปุ๊บก็ล้มเลิกเพราะมีความกลัวเกิดขึ้น แต่คุณคุณไม่ต้องไปกังวลหรอกในเมื่อเราทำในสิ่งที่เรารักอ่ะเราทำในสิ่งที่เราต้องการอย่างน้อยเราได้แล้วได้ทำได้ทำในสิ่งที่เรารักมีโอกาสอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้มันต้องมีอะไรที่ ที่ที่อยากทำแล้วได้ทำสิ มันคือโอกาสดีๆแล้วแล้วก็อิสระมากๆด้วยนะที่จะทำในเรื่องเรื่องที่เรารักเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องไปฝืนทำในสิ่งที่เราไม่รักไง ถึงว่าคุณโชคดีมากๆท่านบอกคุณโชคดีแล้วที่คุณจะจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ย ก็ถือให้เอาสิ่งนี้แหละเป็น keyword สำคัญกุญแจสำคัญในการต่อยอดให้คุณได้ ได้มี passion ต่อไป ในอนาคตคุณอาจจะได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่ก่อนที่จะไปทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่มันก็ต้องมีพื้นฐานทำจากเล็กไปใหญ่ ท่านให้คุณมั่นใจแล้วก็เชื่อใจตัวเองนะ คุณจะทำมันได้ดี เพราะทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยอย่างน้อยอุปสรรคและปัญหามันผ่านเข้ามาเราจะอดทนกับมันได้ดีกว่า สิ่งที่เราทนทำ ในสิ่งนี้เราไม่ได้ทนทำอ่ะคุณแม่หมอเชื่อได้ว่าคุณไม่ทนทำอ่ะคุณอยากทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ปรารถนาแต่มันอาจจะแปลกใหม่สำหรับคุณเท่านั้นเองมันไอ้ไอ้ความแปลกใหม่เนี่ยมันก็มีความกังวลเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราไม่ก้าวเข้าไป action หรือเริ่มต้นน่ะ เราจะไม่รู้เลยว่าศักยภาพของเรามีแค่ไหนประสบการณ์หรือการได้เติบโตของเราทีละขั้นทีละตอนอ่ะมันเริ่มต้นจากอะไร ดังนั้นคิดให้ดีว่าท่านบอกว่าเออคุณน่ะจะต้องมีการเริ่มต้นแล้วมันก็เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามด้วย เป็นโอกาสดีๆแล้วล่ะที่จะเริ่มต้นนะ ท่านอยากบอกอะไรอีกคะ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณอีก คิงถือดาบ คิงถือดาบออกมาสองใบนะ ตอนแรกก็พลังงานของคุณด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็คิงถือดาบอีก คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนขยัน คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี คุณน่ะทำทุกอย่างด้วยใจรัก แล้วก็มองทุกอย่างสวยงาม นั่นคือพลังงานของคุณ พลังงานของนางฟ้าเทวดา พลังงานของคนที่มีเมตตาสูงมากๆ ราชาถือถ้วย ไพ่ราชาออกเยอะมาก แล้วก็ไพ่ The Empress เนี่ย คน คนที่เข้ามาชมคลิป คุณมีวาสนาบารมี คุณรู้ไหม อย่าด้อยค่าตัวเองนะ อืม คิงถือเหรียญอีกอะ เห็นไหม ไพ่คิงคือไพ่ของราชา ไพ่คิงคือไพ่ของราชา เอายังไง คุณรู้ตัวเองว่าคุณเป็นคนเก่งเนี่ยแหละ มันมีอะไรเล็กน้อยสำหรับเรื่องนี้ ท่านบอกอย่าติดขัดเลย เรื่องเล็กน้อยตรงนี้ มันแค่แบบปัญหาเล็กน้อยมากๆ ยืนยัน ยืนยันกับจักรวาลไปว่าเออฉันต้องการทำจริงๆ พัฒนาตัวเอง อย่า อย่าลังเล อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวจะมีคนว่าหรือตำหนิไหมว่ามีความรู้แค่นี้เอง แล้วมาตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องหรอก มันคือประสบการณ์ของคุณ คุณถือว่าคุณทำดีที่สุดแล้วอะ ใครเขาจะว่าคุณมาทำแค่เนี้ย คุณก็เชื่อใจตัวเองว่าคุณหมดแม็กแล้ว คุณทำเรื่องนี้คุณทำเต็มที่ คุณหมด คุณ คุณให้อะหมด ทั้งหมดทั้งมวลในความรู้ของคุณเนี่ย จักรวาลรับรู้ ไกด์นำทางของคุณรับรู้ ว่าคุณมีความปรารถนาดีให้กับผู้คนขนาดไหน คุณมีความสามารถขนาดไหน ท่านรับรู้ คุณมีคนเดียวในโลกใบนี้ แล้วน้อยคนที่จะเข้าใจคุณใช่ไหม นอกจากตัวของคุณเอง และส่วนใหญ่คุณจะพูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดคุยกับเทวดาประจำตัว Higher Self อยู่เสมอๆ ดังนั้นจงไว้วางใจ Higher Self จงไว้วางใจตัวเอง แค่ใคร แค่ตัวเอง แค่ Higher Self เทวดาประจำตัวที่คุณสื่อสารกับท่านบ่อยๆ แล้วส่วนที่เหลือมันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าหน้าที่ของจักรวาล ถ้าคุณทำมันเต็มที่แล้ว ส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่ของจักรวาล เหมือนกับคุณลงมือทำ คุณคิดอะ คิดจะทำอะไร มี มีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นปุ๊บ คุณก็ลงมือทำ ส่วนที่เหลือไม่ใช่หน้าที่ของคุณละ <laughs> อันนี้เป็นหน้าที่ของจักรวาล คุณแค่ไว้วางใจว่าจักรวาลจะนำ นำใครเข้ามาในชีวิตคุณ นำใครเข้ามาในผลงานของคุณ นำใครเข้ามา เอ่อ ถูกตาต้องใจผลงานของคุณเท่านั้นเอง คุณไม่สามารถที่จะไปจูงมือใครให้เขามาสนใจผลงานของคุณได้ ตรงนี้ให้ไว้วางใจว่าเป็นหน้าที่ของจักรวาล เป็นหน้าที่ของ เขาเรียกว่ากฎของโลกใบนี้นะกฎแห่งแรงดึงดูด กฎของการกระทำกฎใดๆก็ได้คุณไว้วางใจตรงนั้น อย่างเดียวแล้วก็สร้างพลังงานดี เหมือนในตอนที่เราคิดปิ๊งแวบขึ้นมาว่าเราจะทำอะไรเนี่ย แล้วเราได้ลงมือทำไปแล้วความรู้สึกดีตรงนั้นมันต้องเกิดขึ้นฉันจะจาจารึก สิ่งที่ดีงามไว้บนโลกมนุษย์ใบนี้นี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะจารึกไว้ได้นี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะฝากไว้กับโลกใบนี้ได้ น้อยคนนะที่จะได้มี มีเรื่องที่จะต้องทำอะไรที่ ที่ได้ฝากไว้บนโลกมนุษย์ใบนี้ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานผลงานหรือใดๆก็ตามนะถ้าเกิดคุณอยากที่จะทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์อ่ะ มันคือสิ่งที่ดีแล้วมันคือโอกาสที่ดีในการลงมาและได้ทำสิ่งนั้น ท่านอยากจะให้คุณไว้วางใจแล้วเชื่อมั่น กับตัวเองให้มากๆนะคะ มาดูท่านอยากบอกอะไรอีก สิบเหรียญ สิบเหรียญหกไม้เท้า พลังงานดีนะ Two of Pentacles แล้วก็ The Hangman สิ่งที่คุณทำอยู่อะถ้าเกิดคุณมีความกังวลนะ สิบดาบถ้าเกิดคุณมีความกังวลเนี่ยเห็นไหมมันมีดาบจิ้มมาในหัวคุณอะความเครียดความกังวล ถ้าคุณมีความกังวลเกิดขึ้นอะอย่ากังวลไปเลย อย่ากังวลไปเลยแปดเหรียญใต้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 สิบดาบ ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการโฟกัสไปที่ที่ไปในที่สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันจะต้องสำเร็จ เพราะคนเราจะทำอะไรอ่ะ จุดมุ่งหมายสำคัญน่ะตอนแรกอ่ะเราคิดว่ามันจะต้องสำเร็จอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันมีแรงต้านเยอะแยะมากมายจนเราลืมไปว่าเราจะต้องสำเร็จไง ดังนั้นไอ้แรงต้านอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาก็ตัดทิ้งตัดทิ้งไปซะสิบเหรียญอย่างน้อยคุณได้ทำสิบเหรียญอย่างน้อยคุณได้เติมเต็มชีวิตของคุณเอง สิบเหรียญถ้าเป็นการเงินอ่ะมันก็ตอบโจทย์ได้เต็มที่อ่ะ ตอบโจทย์คุณได้เต็มที่ เพียงแค่ คุณปรับ balance นิดนึงว่าเออมันอาจจะไม่ได้แบบ ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันพอคุณเริ่มปุ๊บโอ้โหโด่งดังเลยแบบสินค้าหรือ หรืองานที่คุณทำเป็นที่ยอมรับแบบปิ๊งเลยก็ก็ตามนะแต่นี่เป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้คุณได้กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นกล้าที่จะท้าทายตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะแสดงผลงานชิ้นต่อๆไปได้มากขึ้น The Hangman ก็เท่ากับเป็นสิ่งที่คุณมีมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่น มุมมองของคุณการกระทำของคุณเนี่ยคนอื่นอาจจะมองว่าเพี้ยนหรือเปล่าคนอื่นอาจจะมองว่าเอ้ยมันทำไมต้องต้องไปขนาดนั้นหรืออะไรก็ตามนะคุณจงยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเป็นและกัน เพราะวันหนึ่งอ่ะคุณจะได้ผลตอบแทนกลับมาได้แบบที่มันเป็นของคุณจริงๆ มันใช่ของคุณจริงๆ ในตอนนี้ก็ต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทน และทุกๆคนที่เขาใช้ชีวิตโดยที่เขาไม่ได้สร้างผลงานทุกคนเขาก็ต้องใช้ความอดทนนะ ไม่ใช่บอกว่าเออแม่หมอบอกให้อดทนอีกแล้ว ไม่ทุกคนที่เขาไม่มีโปรเจกต์ไม่มีอะไรใช้ใช้ชีวิตธรรมดานี่แหละเขาก็ต้องใช้ความอดทนน่ะ แต่ความอดทนของคุณมันมีค่ากว่านั้น ความอดทนของคุณมันมีค่ากว่านั้น มันคือการที่คุณสะสมประสบการณ์ การที่คุณเก็บเกี่ยวเอาความสามารถ ความรู้ ทุกอย่าง เพื่อให้วันหนึ่งอ่ะคุณจะได้เป็นคนที่ เปิดองค์ความรู้ของตัวเองได้ชัดเจนที่สุด แล้วก็เข้าใจว่ามันง่าย ทุกอย่างมันง่าย วันหนึ่งคุณจะเป็นแบบนั้น อย่าเครียดทำไปเถอะ ความเครียดไม่ได้ส่งผลให้เราแบบประสบความสำเร็จหรอก แต่คนเราเผลอเครียดกันตลอด เผลอวิตกกังวลกลัวว่าทุกอย่างมันจะ เปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันจะพังทลายอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยความคิดพวกนี้มันเป็นความคิดที่ไม่ได้ก่อประโยชน์ แต่มันเกิดขึ้นกับพวกเราเสมอ ดังนั้นจงจำเอาไว้ว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ทุกการเปลี่ยนแปลงมันคือการเติบโต เกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอเสมอ ตัวตนเราก็เหมือนกัน ตัวตนภายในของเราก็เหมือนกัน บางทีเมื่อก่อนเราคิดอีกแบบนึงอะ พอวันนึงเราก็คิดอีกแบบนึง นั่นคือฟังก์ชันความรู้ของเรามันเกิดใหม่อยู่ตลอดเวลา เราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ตลอดเวลา มีความรู้เพิ่มขึ้น มีความเข้าใจในชีวิตเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลา ดังนั้นท่านอยากจะให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณจะประสบความสำเร็จ จงศรัทธากับตัวเองว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน และต่อด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมจากไพ่สำรับนี้ สามใบทีเดียว เดี๋ยวค่อยอ่านทีเดียว คุณเป็น คุณเป็นคนที่เกิดมานะ แม่หมอเชื่อได้ว่าเกิดมาพร้อมกับองค์ความรู้ พบพกองค์ความรู้ที่ยิ่งใหญ่มากๆลงมาด้วย เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง ว่าคุณจะทำทุกอย่างได้สำเร็จ และช่วงชีวิตที่ผ่านมาแม่หมอก็เชื่อได้ว่าคุณการันตีตัวเองได้ ว่าคุณทำมันได้ คุณประสบความสำเร็จมาแล้ว แต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ที่สุดในชีวิต แต่คุณก็ไต่เต้าความสำเร็จของคุณมาได้ โดยการที่คุณมี energy ที่ดี คุณคุณประสบความสำเร็จได้จากการที่คุณเชื่อใจตัวเอง คุณเชื่อใจพลังงานของตัวเอง คุณเชื่อใจความบริสุทธิ์ความเพียวของตัวเอง เพราะอะไรแม่หมอต้องพูดแบบนั้น เพราะว่าบางคนแคร์คนอื่นน่ะ เอาพลังงานของคนอื่นเข้ามาใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันน่ะ คนอื่นบอกแบบนั้น คนอื่นแคร์แบบนี้ โดยการที่ไม่ได้ปลุกเอาพลังชีวิตของตัวเองขึ้นมาใช้เลยอ่ะ ดังนั้นคุณไม่ต้องไปแคร์ ทำอะไรก็ทำไปเลย ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น ไม่ได้เดือดร้อนตัวคุณเองเนี่ย คุณจัดเต็มไปเลย แล้วคุณจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ คุณจะเห็นของ คุณจะเห็นถึงสิ่งที่มันมีค่าที่มันอยู่ตรงหน้าของคุณ คุณค่าของตัวเอง แล้วก็อริยทรัพย์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอะ ความสำเร็จที่หอมหวานมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนท่านบอกนะ Higher Self ของคุณท่านบอก เอ่อ จิตวิญญาณนำทางของคุณท่านบอกว่าคุณมีดี มีดี มีสัญชาตญาณ มีเซนส์ มีองค์ความรู้ การหยั่งรู้ทุกอย่าง บางคนจะทำอะไรประสบความสำเร็จน่ะ เชื่อใจตัวเอง แล้วก็เออคิดจะทำสิ่งเนี้ย เออก็ฉันก็ทำเลย แล้วก็มันก็ work ด้วย สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตามนะ คุณลองเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ผ่านมา แล้วก็เอามาวิเคราะห์ไตร่ตรองนะ ถ้าเกิดในตอนนี้อาจขาดความมั่นใจอยู่บ้างเล็กน้อย ก็ไตร่ตรองตัวเองไปเลยว่า เฮ้ย เราประสบความสำเร็จได้ แล้วเราก็ทำอะไรก็ได้บนโลกมนุษย์นี้ โดยเฉพาะคุณน่ะ คุณสร้างประโยชน์อยู่แล้ว แค่ไตร่ตรองว่า เออ สิ่งที่เราทำไปอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปให้โทษใครนี่ใช่ไหม เราไม่ได้ไปทำให้ใครทุกข์อ่ะ เรามีแต่พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีอ่ะ ตัวเองดีด้วย ผู้อื่นดีด้วย นั่นคือประโยชน์ นั่นคือเป้าหมาย นั่นคือจิตข้างในลึกๆของคุณน่ะ จิตอันมีแต่ความปรารถนาดีต่อผู้คน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ความปรารถนาดีต่อผู้คน ปรารถนาดีต่อตัวเองเนี่ย จักรวาลสนับสนุน จริงๆ สนับสนุนจะเรียกอะไรก็ได้ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้สร้าง ใดๆก็ได้เขาสนับสนุนอยู่แล้ว เพราะคุณคือหนึ่ง หนึ่งในพลังงานที่ดีของโลกใบนี้ หนึ่งใน เขาเรียกว่า เอ่อ มันจะมีหยินหยางใช่ไหม ถ้าพลังงานที่ไม่ดีอ่ะ มันเยอะเกินไปคุณก็มาถ่วงดุลพลังงานนั้นได้ คนอื่นเขาทำไม่ดี เอ่อ ตรงไหนก็ได้ของโลกใบนี้ มันเป็นพลังงานใช่ไหม คุณก็เป็นหนึ่งในพลังงานที่ดีที่คอยถ่วงดุลให้โลกใบนี้ได้มีความสมดุลน่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร นั่นคือ นั่นคือภายในจิตใจของคุณมันบอกได้เลยว่ามันมีแต่ มันมีแต่ผู้ให้อ่ะ มันมีแต่การเสริมเติม ทำให้ทุกอย่างเติบโต ไม่เฉพาะแค่ตัวเองอ่ะ เป้าหมายของคุณยิ่งใหญ่กว่านั้น มัน มัน มันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น แม่หมอก็ไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไรนะ ทำเกี่ยวกับอะไร แต่แม่หมอรู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แล้วมันสร้างประโยชน์ให้กับคนหมู่มากด้วย แล้วก็หรือไม่อย่างนั้นก็สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ จงทำมันเถอะนะ จงมั่นใจในสิ่งที่ที่คุณเป็น มั่นใจในสิ่งที่คุณมี มั่นใจในความเป็นตัวตนของคุณ อย่าระแวง อย่าเอา เอ่อ คนอื่นจะมองว่าอะไรยังไงเนี่ย มา มันก็ปิ๊งแวบเฉยๆ ปิ๊งแวบในที่นี้ปิ๊งแวบว่าเออเขาจะว่ายังไงไหมนะ แต่จริงๆแล้วคุณก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่หรอก คุณก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่หรอก แต่พอ <coughs> พอจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆ มันก็ นิดๆ เออ แอบมีความกังวลนิดๆ ท่านก็บอกว่าไม่ต้องไปกังวลอะไรนะคะ ทำได้เต็มที่ จัดเต็มไปเลย วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์ดีๆกลับไป ได้ keyword สำคัญในการใช้ชีวิตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ